สวัสดีครับเกษตรบ้านสวนอินดี้มาแล้วครับ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง ข้าวหอมสยาม ลงมือทำการ เกี่ยวแล้วนะครับใส่รถเกี่ยว ซึ่ง การเกี่ยวรอบแรกนี่ครับห้องแรกตรงนี้ครับ เอาไปขายเรียบร้อยครับ ทีนี้หลังจากนี้นี่เป็นรอบรอบที่สองแล้วนะครับเนาะ ในรอบที่สอง ทำกันจะถึงเอามาทำเป็นเมล็ดพันธุ์ เพราะว่ารอบแรก เราทำการล้างเครื่อง เอาข้าวมะลิออก เพื่อจะบ่ให้มีพันธุ์ปนนะครับ เพราะว่าเขา เขาปักดำด้วยมือแล้วก็ตัดพันธุ์ปน เรียบร้อยตัดพันธุ์พันธุ์ปนอย่างดีนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ใส่รถเกี่ยว เกี่ยวออกนะครับเนาะ นะครับ ท่านใดต้องการ เอาไปทำเมล็ดพันธุ์ปีต่อไปก็ สามารถติดต่อมาได้นะครับเนาะ ผมทำเองด้วยมือปักดำ ด้วยมือเองนะครับมันก็เป็นหน้าวาน ผมปักดำด้วยมือ เปิดจองแล้วนะครับใครต้องการก็จองได้ อาทิตย์หนึ่งนี่เขาส่งนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง นี่เป็นการเกี่ยวจริงๆนะครับ เบิ่งเขาไหลกันเลยนะพี่น้องเนาะ การไหลของเขาก็ถือว่าโอเคครับ อีกบ่เกิน อาทิตย์หนึ่งครับลูกคนสองไร่ ว่าจะได้ จำนวนเท่าไหร่ นะครับ เพราะต้องไปตากแห้งเสร็จ ตัด เขารีดเสร็จเรียบร้อยถึงจะรู้นะครับว่า ได้เขาเท่าไหร่เนาะพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ต้องการเมล็ดพันธุ์ก็ สามารถติดต่อมาได้ยังเบอร์ที่บอกไว้ตอนแรกนะครับ ปีนี้เปิดอยู่ที่สามสิบบาทบ่รวมส่งนะครับพี่น้อง มีจำนวนจำกัดเพียงแค่สองไร่จองก้อนได้ก้อน จองซ่าก็ถือว่า ผิดหวังไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม สวัสดีครับ